พระเบญจภาคีเนื้อชินคือพระมเหศวร จังหวัดสุพรรณบุรี พระยอดนิยมอันดับต้นๆของจังหวัดมาแต่โบราณโบราณ ซึ่งมีการค้นพบเฉพาะกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเท่านั้น พระมเหศวรมีพุทธศิลปะเป็นแบบศิลปะอู่ทองเช่นเดียวกับพระผงสุพรรณ จึงสันนิษฐานว่าเป็นพระที่สร้างโดยพระมหากษัตริย์เมืองอู่ทองเช่นกันพุทธลักษณะองค์พระประทับนั่งแสดงปางมารวิชัยสองหน้าแต่ละหน้าขององค์พระสวนกันมีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นตำนานเล่าขานสืบมาสองประการคือ หนึ่ง พิมพ์ทรงที่ออกจะแปลกแตกต่างไปจากพระพิมพ์อื่นๆ ที่เห็นกันอยู่ทั่วไป ซึ่งต้องยอมรับในภูมิปัญญาไทยสมัยก่อนที่สามารถรังสรรค์ชิ้นงานประติมากรรมด้วยความชาญฉลาดด้วยปัญหาข้อหนึ่งของพระเนื้อชิน คือส่วนพระศอขององค์พระมักจะบอบบางทำให้เปราะและแตกหักง่ายผู้สร้างจึงแก้โดยเอาส่วนที่เป็นพระศอของพระอีกองค์หนึ่งนั่งสวนทางกัน ดังนั้นส่วนที่เปราะบางคือพระศอจึงไปอยู่ในส่วนที่เป็นพระเพลาของพระอีกด้านหนึ่ง สามารถลบล้างในส่วนที่เปราะบางได้อย่างสิ้นเชิง จึงเรียกกันแต่ก่อนว่าพระสวน ส่วนคำว่ามเหแปลว่ายิ่งใหญ่ เพราะถือกันว่ากรุวัดพระศรีมหาธาตุสุพรรณบุรี เป็นวัดที่กษัตริย์สร้าง ซึ่งภายในกรุพระปรางที่พบนั้นนอกจากพบพระมเหศวรแล้ว ยังพบพระสำคัญอื่นๆ อีกจำนวนมากอาทิพระผงสุพรรณอันลือลั่น พระกำแพงศอก พระกำแพงคืบ และพระกำแพงนิ้วเป็นต้น สอง ความเข้มขลังด้านพุทธคุณครบครันตามตำนานกล่าวขานกันสืบต่อมาว่า หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ในแถบภาคกลางของไทย เช่นชัยนาทอุทัยธานีและสุพรรณบุรีได้เกิดชุมโจรออกปล้นสะดมชาวบ้านอย่างชุกชุม จนเป็นที่หวาดผวาแก่อาณาประชาราษฎร์ทั่วไปตกเพลาค่ำคืน ต้องคอยระมัดระวังอยู่ยามตามไฟอย่างเข้มงวดยิ่งตามรอยต่อของทั้งสามจังหวัดดังกล่าวจะมีชุมโจรที่น่าเกรงขาม อาทิเสือฝ้ายและเสือมเหศวรเป็นต้น โดยเฉพาะเสือมเหศวรมีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องอยู่คงกระพันยิงฟันไม่เข้าเล่ากันว่าเพราะเสือมเหศวรมีพระเครื่องชั้นดีอยู่องค์หนึ่ง ที่อาราธนาอยู่บนคอตลอดเวลาเป็นพระเนื้อชินประทับนั่งปางมารวิชัยสองหน้านั่งเอาพระเศียรสวนทางกันสมัยนั้นเรียกกันว่าพระสวนบ้างจึงกล่าวกันว่าได้นำเอาชื่อของเสือมเหศวรมาเรียกเป็นชื่อพระพิมพ์นี้ว่าพระมเหศวรนั่นเอง พระมเหศวรมีมากมายหลายพิมพ์ทรงโดยแบ่งเป็นพิมพ์ใหญ่ๆได้ห้าพิมพ์คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพระสวนเดี่ยวและพระสวนตรงเนื้อพระเป็นประเภทเนื้อชินเงินหรือเนื้อชินแข็งที่เรียกว่าเนื้อชินกรอบมวลสารจะเป็นส่วนผสมของเนื้อดีบุกมากกว่าเนื้อตะกั่วเนื้อชินชนิดนี้จะมีลักษณะแข็งเมื่อผ่านกาลเวลาจะทำปฏิกิริยากับอากาศที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเกิดสนิมซึ่งจะกัดกร่อนลงไปในเนื้อมากบ้างน้อยบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วแต่ปัจจัยปรุงแต่งอย่างเช่นความชื้นและอื่นๆเราเรียกว่าสนิมขุม นอกจากนี้จะเกิดรอยระเบิดแตกปริตามผิวทั้งด้านหน้าและด้านหลังโดยจะแตกจากภายในประตูออกมาข้างนอกสามารถมองเห็นได้อย่างเด่นชัดใช้เป็นหลักการพิจารณาสำคัญประการหนึ่งสำหรับบางองค์ที่มีส่วนผสมของเนื้อตะกั่วมากกว่าเนื้อดีบุก ซึ่งเรียกว่าเนื้อชินอ่อนเนื้อจะไม่แข็งกรอบเหมือนชินเงินเมื่อกระทบของแข็งจะเกิดเป็นรอยบุ๋มลึก และสามารถโค้งงอได้เล็กน้อย จะมีข้อดีตรงที่ไม่เกิดสนิมขุมรอยกัดกร่อน หรือระเบิดแตกปริแต่จะเกิดเป็นสนิมไขที่มีลักษณะเป็นแผ่นสีนวลขาวเมื่อใช้ไม้ทิ่มแทงจะค่อยๆหลุดออก แต่ถ้าทิ้งเอาไว้หรือแขวนคอพอถูกไอเหงื่อก็จะเกิดขึ้นมาอีกภายใน สามถึงสี่ วัน ซึ่งต่างจากสนิมไขเทียมแม้จะมีลักษณะเป็นแผ่นเช่นกันแต่เวลาล้างสนิมไขก็จะหลุดลอกออกหมด และไม่เกิดขึ้นมาใหม่ อันเป็นข้อสังเกตสำคัญอีกประการหนึ่ง ผิวขององค์พระนั้นถ้ายังไม่ได้ถูกใช้หรือสัมผัสผิวจะเนียนและมีสีออกไปทางดำเอามากๆ แต่ถ้าถูกใช้จนสึกจะเห็นเนื้อในขาวนวลสดใสราวกับสีเงินยวง หรือผิวพระจะเป็นสองชั้นเข้าใจว่าน่าจะมีส่วนผสมของปรอทอยู่มาก ดังภาษาชาวบ้านที่ว่าตลอดองค์พระมีเสื้อใส่ทับอยู่อีกชั้นหนึ่งย่อมยืนยันได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนครับ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น ไม่มีเจตนาละเมิดลิขสิทธิ์ขออนุญาตเจ้าของภาพและ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแหล่งที่มา หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ